เออ ชื่อได้แล้วได้ได้ได้ เออ เออหวัดดีเพื่อน เย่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  เออ ขอบอกเพื่อนก่อน เรา อัดคลิปอยู่ เราอัดคลิปอยู่ เออไปจัดการไอ้เขียวนั่นกว่า อืมว่ะ เออ เอโยเพื่อน มันตายแล้วเหรอ เออหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน โอ้ย อ๋อมานี่เลยเขียว ถึงแม้เธอจะเก่งแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก อันนี้ อุ้ยกันหน่อย นี่ เน็ต อ่าตีมั่ว ชุดใจ เพื่อน ชวน จะชุดขึ้น อัดไปกับฉันคิดว่าจะฆ่าฉันเหรอ ฉันอัดคลิป เอ๊ะแล้วพูดไปทำไมวะ มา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 หมูเด้งอัชลุง ไม่ได้เอ็มหรอก เออ ทำไมมันต้องล่อแบบนี้เนี่ยโอ้ย เด็กนี่ เออ ช่วยกันหน่อย เออดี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  มาทำอย่างนั้นแหละ เออเออขอ ขอบ้าง เย้ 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 ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยซิกมาบอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า แค้นเหรอแค้นเหรอไอเด็กนี่ มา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  หมดหมดเราก็แค้นเหมือนกันทำอะไรเราไว้ ถึงแม้เราจะไม่เก่งเนาะเน็ต เน็ตเน็ตเอาเรื่อง เอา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  อ่า แค้นเหรอฮะ แค้นเหรอ เฮ้ยกันหน่อยดิ โอ้ยเลือดลดแล้วน่ะ เอาหายไปไหน ตัวผมหาย ช่วยด้วยเฮลเออ เออทำแบบนั้นแหละขัดจังหวะมัน ขัดจังหวะแล้วและตอนที่ผมเน็ตหลุดโอเคแบบนั้นเหรอ เออขอโทษเพื่อน เออ การเลย ฟิวฟิวฟิว เออ เอ้ยอันติใกล้จะได้แล้วอันติใกล้จะได้แล้ว ชึบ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 ว้า ลบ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  เก่าเอา ขอโทษขอโทษขอโทษ ทำไมต้องมาได้เหยื่อไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ เอาเน็ตแหละ มันอยู่ไหนว่าเขียวนั่นน่ะ ต้องมาติดอันตีแถวแถวนี้เหรอ โอ้อยู่ไหน ใช้อันตีเล่นๆก็กัน โอ้ขอโทษชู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  ตัด อิน ยังไม่ได้ทำใคร ปึ๊บเอา ไอ้เขียวนั่น เขียวนั่น ในที่สุดมันก็ออกแล้ว เจ็บใจจัดสปีดเออ เย่เย่เย่เราทำได้เราทำได้ ผมขอซิกมา ไม่ใช่สิ เออเออดูหน้า ขอขอนี่นะขอนี่ขอนี่ อยากได้คิว คิวเราเท่าไหร่ คิวแบบ ไม่เย็น เราแปดกับเรา ทำไมมัน เจ็บปวด น้อยมาก ฮัลโหลฮัลโหล เน็ตเร็ว อย่างน้อยก็มีคิวแล้ว โทษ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 ขอโทษอย่าเลยนะลุนปี เลยปัด เก้าอี้ โยไม่ใช่ เกชา
เออตำส้มตำกินดีไหมข้าวเหนียว
ว้าอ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 าเออไอ
ยายกินไม่ได้ ส้มต
so nice ว้าอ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 า
ำยายกินไม่ได้
มาฮ่าฮ่า ยอเช็ด มัน มันเครียดมันมันหัวเราะจน โอเคเลย เดี๋ยว โอ้ยอย่าทำเพื่อ เน็ตเลยจริงด้วย เพื่อน ในที่สุดนายก็เปิดอันติ
เขาจะละเอียดเขาจะละเอียด ก็คุยเขาจะละเอียด
เล่น
ทุกที่เขาจะกินหน้าบ้านแอนะตอนทำสเต็กนะเขาไม่กินไม่นี่กินนะ เขา สกปรกหรือมั้งเนาะ เขาตุ้ยแต่ก่อนตุ้ยว่าเขาแต่แกได้กินน้ำ
เบเบบี้เกิ
เอาน้ำกลับไปกินน้ำบ้าน
ลทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไร
ไอ้ไข่คนมากินน้ำ
ทำอะไร
ยังไง น้ำบ้านเขาก็ ขอพี่ไม่แค่ที่ว่า
เบเบบี้เกิล
เปิ่นกินน้ำแต่
เด็ด
ก้นถัง
เฮ้ย
เปิ่นบอกมันเหม็น
ตีไปเลย
เราไม่กินน้ำบ้าน
จะทำอะไรเพื่อน
ไม่ได้กินนะ แต่แก บางทีออกกำลังกายแล้วมันก็
อุ้ยโดนตบ
ด้วยอะไร
โดนตบหน้าระเบิด
ก็ ขอกินน้ำแก้วนึงนะ
ชู
พี่แอลน้ำถังเนาะน้ำถัง
อย่าทำเพื่อ อืมทำอะไรผู้หญ
แต่น้ำแข็งแต่เขาบอกเอาน้ำแข็งเขาเอาเนี่ยเอาน้ำแข็งบ้านเขาจะเอามา
ิง อุ้ย อ้าวผม อุ้ยเลือด อุ้ย
จะไม่กินก็ได้เพราะว่าอย่างแต้มนะก็เป็นนะแต้มนะ
อืด
เอาอย่างไปตู้เย็นนิดหน่อยบ่ได้แต้ม
จืดจืด เหลี่ยมเหลี่ยม เหลี่ยมปุ๊บจังหวะนี้แหละโอ้ยไม่ เออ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 
พกน้ำก็ไม่ได้ไหนยังไง น้ำ มาเทใส่รถ
หายตัวไปไหน
ไป แม่ไปตี กินไม่ได้ก็ต้องมาไล่มากิน
โอเคมันออกเกมฮ่าฮ่าฮ่าดีเลย
ข้าวแห้งๆอะแดง
เรา
คืออายไง
ไม่เล่นไม่ได้หรอกเพราะว่า นี่มันสวย ว้าว เฮ้อ เพื่อนหายไปไหน อีเพื่อนอีกคนหนึ่งไปไหน คือจะได้ โอเคเก็บ